กสิกรไทยร่วมมือกับสรรพสินค้าเวลเนสและโรงแรมสินธรเคมปินสกี้กรุงเทพเปิด K PLUS Market บน K PLUS ให้ลูกค้าช็อปแพ็กเกจสุขภาพครบวงจรสุด exclusive ธนาคารกสิกรไทย จับมือสรรพสินค้าเวลเนสและโรงแรมสินธรเคมปินสกี้กรุงเทพเปิดให้ลูกค้าช็อปสินค้าและบริการ ดูแลและฟื้นฟูสุขภาพครบวงจร สินธรเวลเนสบายรีเซนได้ง่ายๆ ที่ K PLUS Market บน K PLUS โดยสามารถใช้คะแนนสะสม K-Point แลกหรือช็อปด้วยเงินสดในบัญชีที่ผูกกับ K PLUS ก็สะดวกคุ้มค่าและปลอดภัย นางสาวชุติมากิติบันทูลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ ธนาคารกสิกรไทย เปิดเผยว่าความร่วมมือในครั้งนี้มาด้วยค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำตัวคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะณัฐพรตรีเทพจุลยากูลนะคะ ตอนนี้ก็ดูแลโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของทาง Wellness Department Store นะคะ ก็จะเป็นโปรเจกต์ความร่วมมือแรกนะคะ ที่ Wellness เนี่ยภูมิใจมาก ๆ ในการได้ความร่วมมือกับธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะคะ แล้วก็บริษัทที่เป็นผู้นำทางด้าน Wellness นะคะของประเทศไทยแล้วก็ของโลกนี้ก็คือตัวสินธรเคมปินสกี้เองค่ะ
อืม
ก็วันนี้จะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นเหมือนการพลิกประวัติศาสตร์ของวงการ Wellness เลยค่ะ ที่จะเห็นความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่นี้ของทั้งโลกที่เป็น
อืม
Financial นะคะ แล้วก็ฝั่งที่เป็น Wellness ค่ะ โดยมี Wellness Department Store เนี่ยเป็นเป็นโปรเจกต์แรกโปรเจกต์นำร่องค่ะ
ที่มาที่ไปของการทำโครงการนี้ขึ้นมามันเกิดขึ้นจากอะไรคะ
อ๋อ ที่มาที่ไปนะคะก็คือทางเราเนี่ยเห็นความสำคัญว่าในอนาคตเนี่ยยังไงเมืองไทยก็ต้องเป็น Wellness Capital of the World นะคะ แล้วก็
อืม
ในกระแสของการ wellness อะไรที่มีการดูแลตัวเองเนี่ยค่ะก็จะมีก็จะมีประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้นำของ industry นี้เลย แล้วก็ทาง
อืม
Wellness Department Store เองเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการสร้างโรงแรม การให้การให้บริการเกี่ยวกับสปา แล้วก็ fitness wellness ต่างๆเนี่ยค่ะก็เลยเห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลยอยากให้เข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นหลากหลายกลุ่มมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น user ทางด้านของ KBank เอง หรือว่าเป็น user ที่มี
อืม
demand อยู่แล้วของของโรงแรมของโรงโรงแรมขนาดที่เป็น luxury scale เหมือนกับสินธรเคมปินสกี้เป็นต้นค่ะ ก็เลยอยากจะ match รวมระหว่างสาม sector ลูกค้านี้เข้าด้วยกันโดยโปรเจกต์นำร่อง
อืม
Wellness เอ่อ Reserve Wellness นี้ค่ะ
เหมือนเป็นการต้องการเราต้องการยกระดับตัว Wellness ทั่วประเทศเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ทั่วประเทศนะคะ แต่ว่าเป็นโปรเจกต์แรกๆของโลกเลยดีกว่าค่ะ
อืม อืม
ที่ลูกค้าเนี่ยจะได้ใช้สิทธิพิเศษจากการที่เขามี point อยู่แล้วในในในกระเป๋าตังค์ของเขาในแอป
อืม
K Plus Market เนี่ยค่ะ ใช่ เขาสามารถใช้ utility ใช้สิทธิพิเศษที่เขามีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น point จากการจากการแลกเงินจากการ transfer เงิน หรือการทำธุรกรรมทาง ถ้าในใน internet banking ค่ะ สามารถเอาสิทธิพิเศษนั้นมาใช้ในแอปพลิเคชันของ K Plus Market เองเพื่อเพื่อได้ส่วนลดพิเศษผ่านทางเอิ่ม Luxury Hotel ที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนเลยค่ะ Wellness Reserve Wellness จะเป็นที่แรกค่ะ
เราแสดงว่าเรามองเห็นว่าโอกาสในการเติบโตของธุรกิจตรงเนี้ยมันจะก้าวขึ้นต่อไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมสำหรับ Wellness ตรงนี้
ใช่ค่ะ ก็จากสถิติจากสถิติต่างๆนะคะแล้วก็แล้วก็ข่าวที่เห็นว่าหลังโรคโควิดเนี่ยค่ะ
อืม
ก็จะมีการเทรนด์หันมาให้ความสนใจมากขึ้นสำหรับเทรนด์การรักสุขภาพนะคะ นอกจากนี้จากการฟื้นตัวเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าคนเนี่ยเริ่มออกไปท่องเที่ยวมากขึ้น
อืม
การคนเริ่มใช้จ่ายมากขึ้น เราก็ถือว่าเดือนกรกฎาคมของปีนี้ค่ะ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยของการที่จะให้คนเนี่ยกล้าออกมาใช้จ่ายมากขึ้น กล้าดูแลตัวเองมากขึ้นผ่านการใช้ Facility ใช้สิทธิประโยชน์ผ่าน K Plus Market แล้วก็สินธรเคมปินสกี้ค่ะ
คาดหวังกับการตอบรับทั้งจากตัวธุรกิจเองแล้วก็ผู้ใช้บริการเองมากน้อยแค่ไหนคะ
คาดหวังการตอบรับใช่ไหมคะ คือทางเราเนี่ยมีลูกค้าที่รู้จักของ K Plus Market อยู่แล้วค่ะ ก็จะเป็นลูกค้าที่ของธนาคารกสิกรไทยเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีลูกค้าเดิมอยู่แล้ว เราเนี่ยต้องการให้มันเอ่อไปเข้าถึงคนได้มากขึ้น ผ่านความร่วมมือนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยทาง Wellness Department Store เนี่ยก็มีมีโปรเจกต์ในการที่ไม่ได้limit ตัวเองกับแค่โรงแรม แต่เราจะขยายไปถึงสปา
อืม
ขยายไปถึงเอ่อ บริการต่างๆ ฟิตเนส รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ค่ะ เพื่อให้ขยายวาไรตี้มากขึ้น เพิ่มทั้ง สาม ส่วนค่ะ ส่วนแรกคืออำนวยความสะดวกให้ทางลูกค้าเนี่ยมีได้เข้าใช้บริการโรงแรมในระดับ Luxury ที่มากขึ้น อันดับที่
อืม
สอง คือเพิ่มเอ่อเพิ่มคุณค่าเพิ่ม value ของเงินของลูกค้าให้คุ้มค่ามากขึ้น และส่วนที่ สาม ค่ะ ก็คือจะเพิ่ม variety ใช่ ก็เราจะมาตอบโจทย์ตรงนี้ แล้วก็ทำให้ลูกค้าได้ประสบการณ์หรือ เอ่อ experience ที่ดีที่สุด seamless experience ผ่าน Wellness Leasing ค่ะ
ในส่วนของเจ้าของธุรกิจถ้าเกิดอยากเข้าร่วมโครงการขั้นตอนในการเข้าร่วมมันยากมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงบ้าง
อืม โอเคค่ะสำหรับตอนนี้นะคะสำหรับเจ้าของธุรกิจอาจจะยังไม่ได้มีการเปิดขนาดนั้นค่ะ
อืม
เพราะว่ายังเป็นสเกลการแบบพันธมิตร การทำความร่วมมือระดับใหญ่อยู่ค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้นะเรากำลัง segment หรือว่าให้ความสนใจกับตลาด Luxury ซึ่งเป็นตลาดที่กำลังมาแรงในในช่วงนี้นะคะ
อืม
แล้วก็เป็นตลาดที่มีdemand อะไรเงี้ยค่ะก็ก็สำหรับ user เองหรือว่าผู้ประกอบการที่สนใจเนี่ยอยากสามารถลองมาใช้บริการสำหรับความร่วมมือของเราได้ก่อนค่ะ
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นโปรเจกต์แรก ซึ่งดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนได้มาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็มาทำความเข้าใจในในโปรเจกต์นี้ด้วยกันนะคะแล้วก็ในระยะเวลาอันใกล้เนี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีการสเกลการขยายโปรเจกต์มากขึ้นในโรงแรมที่ที่อยู่ในระดับ Luxury เหมือนกัน จะให้จะมีฟีเจอร์มากขึ้น
อืม
มีการ transform เอาเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อให้ลูกค้ามี experience มากขึ้นหรือง่ายขึ้นในการใช้บริการค่ะ
อืม หลังจากนี้เราจะมีการประชาสัมพันธ์หรือว่าทำการตลาดเกี่ยวกับโครงการนี้ยังไงบ้างคะเพื่อให้แบบว่าอย่างน้อยก็คือผู้ใช้บริการได้เข้าถึงแล้วก็รู้จักบริการนี้มากขึ้น
อืม โอเคค่ะสำหรับการทำการตลาดนะคะ ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเน้นไปที่ในประเทศไทยก่อนนะคะ เพราะว่าลูกค้าของเราเนี่ยจะเป็นลูกค้า
อืม
ของเครือธนาคารกสิกรไทยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนที่สนใจท่องเที่ยวรักสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ Marketing ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็จะเจาะไปที่กลุ่มที่คนที่สนใจในการดูแลตัวเอง
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเริ่มจากคนที่อย่างที่แนทบอกอะค่ะ จะมีการคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วเข้าฟิตเนสอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะคนพวกนี้เขาก็จะมีมีตารางเวลาที่แน่นอน มีมีความต้องการอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะ เราก็สามารถไป support ด้านใน discount ที่ดีขึ้น หรือว่าในการจัดตารางเวลาเขาให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องอุบไว้นิดนึง แต่ว่าจะเป็น product ที่ออกมาเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ของทาง Reserve Wellness นะคะ
ค่ะแบบนี้คุณผู้ชมที่รับชมอยู่รวมถึงเจ้าของธุรกิจถ้าอยากจะไปเข้าร่วมเนี่ยสามารถไปติดตามข่าวสารหรืออะไรยังไงได้ที่ไหนบ้างคะ
ได้ค่ะ ตอนนี้ก็มีเพจ Official ของ Facebook นะคะ Reserve Wellness สามารถเขียนไปได้เลยค่ะ หรือว่าเพจ Facebook และ Instagram ของ Wellness Department Store นะคะ รวมถึงสามารถติดตามข่าวสารได้จากทางสินธรเคมปินสกี้ที่ให้บริการตอนนี้อยู่นะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ ก็เราเป็นพันธมิตรกับทาง K PLUS ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถติดตามได้ทางแอปพลิเคชันของ K PLUS นะคะก็แอปธนาคารบนโทรศัพท์เราเนี่ยค่ะ สามารถดูข่าวสารต่างๆได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีการแลก K-Point หรือว่า point ที่สามารถสร้างคุณประโยชน์หรือว่าอัปเดตได้มากที่สุดผ่านทาง Channel ของ K PLUS ด้วยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอยืนแป๊บนึงนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ